สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Fewfox เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตามล่า Pelé แล้วก็โยฮัน Cruyff กันครับทุกคนโอ้โหมาสอง boost เลยครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่สองอ่า skill เลยครับทุกคนอย่างตึงครับผม Pelé ครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวแรกของเซิร์ฟครับผมโอ้โห แล้วก็เริ่มมาก็ใช้สูตรเลยครับทุกคนนี่ บอกเลยว่าของมันต้องมีครับทุกคน skill Phenomenal Pass กับ Phenomenal Finishing ครับส่วนอีกคนก็คือโยฮัน Cruyff ครับ skill Momentum Dribbling ครับสไตล์ Hole Player ครับ แล้วมาดอกแรกยังไงโอ้โห เหมือนจะไม่ได้นะทุกคนดอกแรกมาก็ เหมือนจะเป็นไฟหลอกครับทุกคนเกินไป คือบางคนนี่ก็ได้หนึ่งร้อยทองเก้าร้อยทองอันนี้ก็เกินไปนะทุกคน คือผมนี่แบบโอ้โห อยากจะแบบอื้อหือคุณก็เกินไปออกง่ายเกินบางคนดวงดีอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมไม่ออกครับผมเก้าร้อยแรกโอ้โหเรียบร้อยครับ ถือว่า Pelé นี่คือแบบ เป็นสไตล์ Deep Lying Forward ครับ คือ อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบนะทุกคนแต่เอาไปเล่น เอส เอส นี่ถือว่าโหดเลยนะครับทุกคนหลังจากที่ผมลงแรงแล้วไปเจอมาคือเอาจัดเอาจริงครับร่างนี้นะ คือ The King of Football อยู่แล้วครับทุกคนมาดอกที่สองครับ แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับเกลือครับทุกคน บางคนนี่ก็เหลือตัวสุดท้ายอย่างเงี้ยอย่าเป็นอย่างนั้นเลยครับวันนี้มา โอ้เกินไปทุกคนดู ไม่ออกครับ บางคนก็ ดวงดีเกินบางคนอะ สามารถดันค่าพลังไปถึงหนึ่งร้อยแปดครับผม Pelé ร่างนี้นะ ถ้าใช้โค้ดอินซากิแล้วก็ boost เป็นสติกเกอร์อ่า Striker Instinct นะครับผมทุกคน มา อันที่สามครับโอ้โหแล้วพี่โคมันจะงกไปไหนวะเนี่ยทุกคน คือมันไม่ออกให้เลยอะเกินไปเป้าแบบเนี้ยมันเกินไป มันไม่ใช่แล้วผมว่ามันไม่ใช่ละ โอ้ยโค ตอนแรกนี่เรียกพี่โคตอนนี้เรียกไอโคแล้วครับผมไม่ออกให้เลยอะเกินไปแบบเนี้ย เกินไปจริงๆของทุกคน ส่วนอีกอีกคนนึงก็จะเป็นบุสกัตอ่าบุสกัตนี่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ทุกคน skill Phenomenal Pass ครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ skill อะ แต่จบสกอร์ก็คมครับทุกคน อือหือเราเปิดมาเพลินเกินทุกคนเหลือเก้าร้อยทองสุดท้ายครับอือหือจะออกไหมครับทุกคน มามาดูกันเก้าร้อยทองสุดท้ายแล้วนะมา แล้วมาดูจังหวะนี้เก้าร้อยทองสุดท้ายแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเงียบกริบเลย คือมันจะเกินไปแล้วแบบนี้ทุกคน เรียบร้อย คือไม่ออกสักตัว สี่พัน สี่พันห้าร้อย ทองอ่ะโอ้โหฟีเจอร์โคตรไก่ตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิโคตรไก่อ่ะโหยแพ็คเนี้ย คือหมายถึงว่าเกลือนะทุกคนไก่เกินอะ มา เดี๋ยวไป จัดมาเพิ่มทุกคน รอสักครู่ครับโอ้โหไม่ออกสักตัวเลยเกินไป โอเคครับผมมากันต่อครับทุกคนโอ้มันก็เอาผมเกินออกหน่อยสักตัวดิ ตอนนี้ก็เปิดมาโอ้โหเก้าสิบเก้าตัวยังไม่ออกสักตัวเลยมันเกินไปเปล่าทุกคน เกินไปจริงๆว่ะ ดูดิ เปิดไป โอ้โหห้ารอบอะไม่ออกอะแล้วก็มา เนี่ยดูดิโอ้โหไม่ออกเลยมันเกินไปเปล่า ผมชักจะไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหแสงแบบนี้ก็น่าจะฟีเจอร์แล้วครับทุกคน ออกยากออกเย็นจริงๆเลยนะ เรียบร้อยครับโอ้โห คือบางคนก็แบบนี้ก็ออกแล้วนะตัวหนึ่งแต่ผมยังไม่ออกสักตัวดูดิ สมกับเป็นตัวบั๊กตัวโกงจริงครับ ออกยากนั่นเองอ่ะ โอ้ออกยากจริงๆ Pelé ครับ แต่ส่วนตัวผมนี่เปิดมานี่น่าจะเป็นอะไรที่ออกยากที่สุดแล้วนะสำหรับส่วนตัวผมนะที่เคยเปิดมา คือยังไม่ออกเลยอ่ะเปิดมา ห้าหกครั้งที่จริงมันต้องออกตัวหนึ่งนะทุกคน คืออย่างแย่ที่สุดอ่ะมันต้องออกตัวหนึ่งอ่ะแต่นี่ไม่ออกเลยดูดินูเยสโอ้โหเฮลี่นูเยสครับ โอ้โหไมนู ขายทิ้งกันหมดครับผม คือเกิน มา โอ้โหเหลือเจ็ดสิบเก้าตัวยังไม่ออกสักตัวยังไม่โผล่โหมาสักตัวเลยทุกคน เกินไปครับมาดูจังหวะนี้ยังไง แล้วออกเลยไหมจังหวะนี้ยังไง เอาแล้วครับไม่มีแสงไฟแบบนี้ มันเป็นไฟหลอกปะเนี่ยแล้วยังไงมาดูจังหวะนี้ยังไงไฟหลอกหรือไม่แล้วยังไงโอ้แล้วก็ออกแล้วผม Pelé ครับผมสวยมา เฮ้ยตอนแรกมันเหมือนไฟหลอกนะทุกคนมันไม่มีแสงอะทำไมมันออกวะ น่าจะเป็นไฟหลอกทุกคนสวยมา ในที่สุดก็ได้ครับผมสุดก็ได้ผม The King of Football โอ้โหออกสักทีครับทุกคนนี่ โอ้โหเท่จัดแหละครับแบบนี้ ผมว่าน่าจะมีร่างที่เก่งกว่านี้มาอีกนะพี่โคร่างแรกมันกักไปหน่อยวะ โอเคครับทุกคนสวยอยู่ โยฮันครับตอนนี้ก็อยากได้แค่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโยฮันครับนะทุกคน ผมว่าต้องจัดต่ออีกนิดนึงอ่ะอีกตัวเดียวอ่ะดูดิ ขาดตัวเดียวเท่านั้นนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจัดต่ออีกนิดแล้วกัน โอเคครับทุกคนมาเรามาจัดกันต่อครับทุกคนคืออยากได้อีกตัวหนึ่งอ่ะมันไม่ไม่คุ้มอ่ะได้ตัวเดียวอ่ะคือหมดไปตั้งเยอะนะดูมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนมาแล้วก็เปิดมาเลยเนี่ยครับผมแบบนี้ชัวร์ครับผมได้แบบนี้คือได้ชัวร์ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนครับผมทุกคนมา แล้วมาดูจังหวะนี้ครับยังไงครับแล้วถ้าขอเสื้อส้มมาตัวเดียวคือเรียบร้อยครับผมโอ้โหแบบนี้ก็โยฮันครับล่ะครับทุกคน ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มไหมส่วนตัวก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทุกคนแต่ดีกว่าเหมาทุกคนได้ตัวที่ต้องการสองตัวเลยอะ โอเคครับทุกคนบางคนก็เหมาไปเกือบครบอะแต่ส่วนตัวผมก็ได้มาก็โอเคแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ผมคนละทีด้วยนะคนโอ้โหวันนี้เราก็เกลือเกินไปว่ะทุกคน พี่โคก็เล่นเอาหนักเกินแบบเนี้ย เราดูอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็ขอมาได้ทุกคนอยากให้รีวิว Pelé ไหมหรือว่าโยฮัน Cruyff อะไรเงี้ย ขอมาได้เลยครับทุกคนอยากให้ผมรีวิวตัวไหนนะเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับ โอเค วันนี้ก็โหยเกิน โอเคก็ถือว่าสรุปแล้วก็ใช้ได้ครับ เกลือ แต่ก็ได้ตัวที่ต้องการนะเหลือ ห้าสิบเก้า ตัวในแพ็คโดยรวมก็หมดไปเยอะอยู่นะ โอ้โห สวัสดีครับ